ความเป็นพี่เป็นน้องน่ะเรารักกันนะ แต่อะไรที่น้องทำที่มันดีน้องก็ต้องสานต่อไปแต่อะไรที่มันไปขัดใจหรือว่าทำอะไรของคุณเคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเองทุกคนเกิดมาททุกคนมีเพื่อนมีฝูงแต่ว่าเพื่อนฝูงนั้นควรอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดี ซึ่งก็ให้กำลังใจน้องก็บอกว่าให้น้องไปเคลียร์ตัวเองในเรื่องที่น้องทำ เราไม่ยุ่งแต่จะให้เราเกลียด อย่ามากินข้าวบ้านกูนะ อย่าไปร้องเพลงบ้านกูนะ มันทำไม่ได้หรอกครับเป็นเพื่อนกันถึงเพื่อนเราจะทำผิดมหันต์เราก็แค่ได้แต่มองให้กฎหมายทำกันไปเราก็ได้มองแต่ไม่ใช่บอกว่าฮัลโหลเอ้ยเห็นไม่ดีเหรอเลิกคบกันนะเว้ย มันมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับแต่อาจไม่แสดงออกได้ชัดเจนเกินไปนะครับ จริงๆเรื่องราวเหล่านี้ผมมองว่า มันร้อยเปอร์เซ็นต์แหละมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนที่ไม่ชอบอยู่กับอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็นนะครับแค่นั้นเองครับ ผมว่าเขาโตแล้วให้เขาคิดเองเถอะ เต็มที่ก็แค่วันนี้กินข้าวหรือยัง หรือคำถามหลังไมค์ก็ เป็นไง ดีขึ้นยัง แล้วก็จะไม่ก้าวก่ายเรื่องลึกๆเลยปล่อยเขาเพราะมันไม่ใช่เรื่องเรา เราเราเอาไว้แค่เรื่องความเป็นเพื่อนพี่น้องกัน เพื่อนผมคนไหนก็ตามเราเป็นห่วงเขาแหละแต่ความเป็นห่วงของเรามันมันไม่สามารถที่จะไปทำให้ใครดีขึ้นได้หรอก เพราะสุดท้ายแล้ว กรรมใครกรรมมันอ่ะใครก่อก็ต้องรับไปเองผมก่อผมก็ต้องรับเอง ใครทำผิดก็รับผิดชอบตัวเองไป รู้เรารู้ตัวเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไงพี่ๆก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง พี่ๆก็รู้ผมรู้ว่าพี่ๆรู้ว่าผมเป็นคนยังไง หน้าสื่อเป็นยังไงหลังสื่อเป็นยังไงหรือใช้ชีวิตยังไงพี่ๆรู้ รู้มันมันโกหกกันไม่ได้หรอกครับ
นับถอยหลังใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับงานคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ของก้องห้วยไร่ห้วยไร่อีหลีน่าที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคม ณ จังหวัดสกลนครบ้านเกิดของก้องห้วยไร่เองค่ะ โดยงานนี้ก็ขนกองทัพศิลปินมากมายมาร่วมงาน
และหนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มแน็กชาลีค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้ชมคอนเสิร์ตที่เป็นเหล่าติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังมากมาย อย่างจินไซตามะ ซิงเหอ และขุยอัน นอกจากนี้ยังมีฮาจองและชาเย็น ที่ก่อนหน้านี้ก็มีแผนจะเข้าร่วมด้วยค่ะ แต่ล่าสุดค่ะในไลฟ์วันที่ แปด กรกฎาคม ฮาจองก็ได้ออกมาไลฟ์แจ้งข่าวกับแฟนๆว่า ตนเองนั้นตัดสินใจยกเลิกการเดินทางไปคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้ว
เนื่อง
จากร่างกายของฮาจองไม่ค่อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮาจองมีอาการเจ็บหลังและต้องโฟกัสที่งาน เตรียมตัวทำ เอ็ม วี และตั้งใจดูแลตัวเองให้พร้อม ฮาจองจะอยู่เที่ยวกับชาเย็นในกรุงเทพแทน
And ทุกคน I have to say something. Hajong decided to not go to concert.
ฮาจงจะไม่ไปคอนเสิร์ตค่ะ Um, yes, I have a, I have to focus. Um, I have to focus. I, I say, I think uh, it's better to focus my work in B K K and Hajong condition. If Hajong condition not one hundred percent after concert, Hajong cannot shooting video and cannot uh, shooting video มีความสุข feeling. So Hajong want to control, control, control myself and take care of myself. So I decided to just fo- focus on my work in B K K. Try best. And we, Tengnoi and me, yes, will spend a very good time in B K K. Mm. I will bring her good restaurant and I will bring her good, um, I want to, I, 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 uh, I keep the map that very good pub that I want to go. I will bring her. Tengnoi.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ